สวัสดีครับ อยู่กับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะ อีกหนึ่งคลิปนะครับนิสสันนาวาร่า คาลิเบอร์นะครับ ดี สี่สิบ หรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ ทำการเปลี่ยนช่วงล่างใหม่นะครับ ทั้งหมด มีอะไรบ้าง ตัวใหญ่เลยนี่ rack พวงมาลัยนะครับ rack power นี่ครับ rack power จี เอส พี นะ แล้วก็ลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อก็เป็น จี เอส พี นะ เอ บี เอส อ่า จานดิสเป็น ที อาร์ ดับเบิลยู นะครับ โช้คนี่ก็จะเป็นโตกิโกะอัลฟา อ่า นะครับ ส่วนตัวบนนี้ยังไม่เป็นไร ปีกนกบนข้างนี้ยังดีอยู่นะครับ ก็กันโคลงนี้เขาก็เพิ่งเปลี่ยนได้มาได้ไม่นานนะ เปลี่ยนลูกหมากนี่ลูกหมากตัวล่าง อัดบูทนะครับ อัดบูทใหม่ เปลี่ยนน็อต เปลี่ยนน็อตใหม่สี่ตัวเลย เพราะว่าเอาไม่ออก <laughs> เอาไม่ออกครับ เนี่ยหมดเลยนะครับ มันใช้ได้ดีอยู่สาม ใช้ได้อยู่ตัวเดียวครับ เนี่ยข้างในก็เป็นอย่างนี้นะครับ พระเบรกก็พีโม่นะ อ๋อ มันก็จะดูงงๆหน่อยนะจ๊ะ อ่านะครับ โช้คเนี่ยพ่นหมดแล้ว เหลือไอ้เนี่ย เหลือไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเหลือไอ้เนี่ยไม่พ่นหรอก <laughs> เอาไว้ เอาไว้ให้งงเล่นนะครับ เปลี่ยนจานดิสใหม่นะครับผมน็อตล้อเพิ่งหาเจอ เอามาดุมนี่ ดุม ดุมล้อนี่ต้องมาตัดแกนนะ เพราะว่าใส่อะแดปเตอร์นะครับ ถ้าเราไม่ตัดนะ มันจะเลยนะแปลนมานะครับ เนี่ย ต้องตัดนะครับ อันนี้ตัดแล้ว ตัดหมดแล้วนะครับ ใส่เรียบร้อยหมดแล้ว เหลือแต่แกนพวงมาลัย มันต้องตั้งพวงมาลัยตรงกันนะ แล้วค่อยนั่น แล้วพอเอาลงพื้นนะครับ เดี๋ยวลงพื้นไม่ต้องสุดหรอก แล้วก็ อ่า ค่อยไล่น็อต เพราะน็อตพวกนี้ยังไม่อัดแน่นนะ พวกนี้ก็เอาแค่พอตึงมือนะครับ เดี๋ยวก็ต้องไปตั้งศูนย์ เดี๋ยวต้องไปตั้งศูนย์ แต่ตัวบนนี่อัดได้เลยนะ คือต้องให้ล้อเนี่ยอยู่ ให้ล้ออยู่กับพื้นนะครับ แล้วค่อยอัดข้างบนนะครับ ถ้าเราอัดก่อนตอนนี้อัดก่อนตอนนี้มันพอมันลงพื้นแล้วปีกนกมันจะแหงนขึ้นนะ บูทยางจะสึกเร็วนะครับ ตัวบนนี้ก็จะเป็นของแท้นะ ข้างนี้เปลี่ยนใหม่นะ ข้างขวาเปลี่ยนใหม่ ข้างซ้ายยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ยังใช้ได้ แค่นี้ก็สามหมื่นกว่าบาทแล้วนะครับ ก็มาดูข้างหลัง ข้างหลังก็มีอะไรบ้าง ข้างหลังก็มีแค่โช้คครับ นี่ข้างหลังก็มีแค่โช้คคู่เดียวนะครับ นู่น ข้างหลังนี้มีแค่โช้คคู่เดียวนะ ข้างหน้าก็จัดการเสร็จเรียบร้อย เหลืออีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะครับ เออเอาลิฟต์ลงก่อน เอาลง เอาลงสักหน่อย สักหน่อยหนึ่งนะครับ เออ สโลว์ลงมาแล้ว จงลง จงลง อ่า ลูกปืนล้อนี่ก็จะมาพร้อมสาย เอ บี เอส นะ ที่แพงก็ประมาณนี้มั้งครับ มาพร้อมสายของใหม่แท้ๆห้าหกพันเลยนะ นะ สุดจัดอะ ตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นของ จี เอส พี นะครับ จี เอส พี ก็นี่นี่ก็ สามพัน กว่านะ นะครับ ผมก็สามารถบอกราคาได้นะ คร่าวๆ เนี่ย ประมาณนี้ครับ ล้าง ล้างทุกชิ้นนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าประกอบเสร็จแล้วพ่นนะครับ ล้าง ล้างทีละชิ้น ทีละชิ้น แล้วก็พ่น เนี่ย พ่นทีละชิ้นนะครับ ว่างจัดครับ <laughs> สามหมื่น สามหมื่น สามหมื่นกว่าธรรมดาได้ไง ใช่ไหม นี่ครับ นู่น ไอ้นู่นก็ห้อยอยู่นู่น คาลิเปอร์ ก็เหลือแค่งับ เอาลูกสูบบีบเข้าแล้วก็ใส่ผ้าเบรก เอ้ย ผ้าเบรกใส่แล้ว แล้วก็ประกอบคืนนะครับ เผื่อได้มีสีสันเขาบ้าง ตรงนี้ก็จะเอาไปตั้งศูนย์นะ นี่ อันนี้พวกนี้น็อตพวกนี้ไล่หมดแล้วนะครับ เหลือแต่ร้อยสลัก ร้อยกิฟร้อยสลักนะฮะ ตัวนี้ก็ตั้งคร่าวๆนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ไขแน่นนะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใส่แกนพวงมาลัยก่อนนะครับ เพราะว่าแหลกเขาตั้งมา ตั้งมาเขาแบ่งกลางมาเรียบร้อยแล้วนะ เขาแบ่งตรงกลางมาเรียบร้อยแล้ว คืออันนี้ยังก็ยังไม่ได้แน่นนะ เนี่ยถอดได้ ใส่ตั้งท่าไว้เฉย ก็ประมาณนี้ครับผม พรุ่งนี้เอาไปตั้งศูนย์แล้วเดี๋ยวเสร็จยังไงก็ไปลองขับส่งงานนะครับ โช้คก็เป็นโตอิโกะนะครับ อัลฟาสี่ต้น ก็ใช้เท่าที่มีนะครับ แถวแถวบ้าน อ่า มียี่ห้อนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะ ของเดิมก็จะเป็นโตอิโกะก็บอกดำเป็น standard standard ครับ แต่อันนี้จะหนืดกว่าหน่อยนะ จะหนืดกว่าหน่อย เพราะว่าแค่นี้ก็หลายตังค์แล้วครับ จะเอาโช้คเทพๆก็ไม่ไหวครับ อะไรนะ ไอชุดหนึ่งห้าหกพันนะ ไออะไรนะ กระบอกม่วงอะ <laughs> ครับ แดดก็ร้อน แดดก็ร้อนแล้วพี่น้องเอ๋ย เนี่ย เขาใส่อะแดปเตอร์มานะ เพราะว่า เนี่ยมันเสียตรงเนี้ยครับ ใส่อะแดปเตอร์ เพราะว่าน็อตล้อไม่เหมือนเขานะ แล้วผมทำรถเนี่ย คันตระกูลนิสสันนี่ หยิบประแจไม่ค่อยถูกหรอกครับ สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด <laughs> โอ้ เนี่ยรื้อรื้อข้างหน้าทีหนึ่งนี่ หยิบประแจไม่ถูกอะเอาง่ายๆนะเฉพาะชุดนั้นก็สองสามเบอร์แล้ว นะครับเนี่ยตรงหูโช้คอีกเบอร์สิบเก้า ไอ้นี่ยี่สิบสอง ไอ้นู่นสิบแปดสิบเก้าโอ้งงครับหลายเบอร์ อันนี้เดี๋ยวค่อยอัดเดี๋ยวก่อนจะใส่ล้อก็อัดอัดปอนอะแดปเตอร์อีกทีนึงนะ นะครับเดี๋ยวจะใส่แกนพวงมาลัยก่อนให้มันตรงก่อน อืม สีสี่ป๋อง สีสี่ป๋องนี่ดำเงาวาแวบ <laughs> ดำเงาแวบเลยข้างในนี่พ่นพ่นก่อนนะเพราะว่ามันเป็นสนิมนะฝั่งนู้นนะฝั่งขวานี่ที่ว่ามันโดนเป็นรอยเป่าไฟนะ มันต้องพ่นนะพ่นเยิ้มเลยแหละข้างในอ่ะแล้วก็ล้วงเข้าไปในรูนะก็พ่นเอาเล็งเข้าไปในรูนี่มีแต่สนิมนะครับข้างขวา เอาปั๊มฉีดเมื่อเช้าปั๊มอัดฉีดล้างน้ำยาเสร็จก็เอาลมเป่านะครับ แล้วก็พ่นสีแล้วก็ประกอบช่วงล่างนะประกอบไล่ประกอบไป อันนี้ประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวแค่ตรงนี้แหละเดี๋ยวทำตรงนี้ก่อนเนี่ยคาลิเปอร์เบรกนะ เดินหาเครื่องมือไม่เจอ <laughs> เดินหาเครื่องมือไม่เจอก็เลยมายืนถ่ายอ่ะอ่องตังตังตัง มาด้ามาด้าสองนี่ยังไม่ได้รื้อเลยเมื่อกี้ก็มีมาด้าสองมาอีกคันนะเติมน้ำยาแอร์ ก็บอกว่า อยู่ๆก็ไม่เย็นนะเพราะเขาไปเปลี่ยนท่อแอร์มาใหม่นะเปลี่ยนท่อแอร์มาแต่ O-ring มันเล็กนะครับ O-ring มันเล็กแล้วก็เขาทากาวมา รู้ทั้งรู้ว่า O-ring มันเล็กก็ยังทากาวระบบแอร์อะไรว่าทากาวที่ O-ring งงนะครับ ก็เลยทำแอร์อยู่พักหนึ่งนะฮะก็เลยกลับมาทำนาวาร่านะครับ ก็ระหว่างรอสีมันแห้งนั่นแหละพอดีมีลูกค้ามานะครับ เนี่ยลูกปืนล้อก็จะเป็น จี เอส พี นะ นี่ครับ เบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดอีกแล้ว มาต่อต่อ ใส่แกนเรียบร้อยนะครับนี่ ยอยแกนพวงมาลัย ก็คืออ่าของยี่ห้อนี้แหลกเนี่ยเขาแบ่งกึ่งกลางมาให้แล้วนะเราไม่ต้องมาหมุนหานะครับ เขาแบ่งมาให้เรียบร้อยนะครับแบ่งครึ่งให้เรียบร้อยแล้วก็ มาใส่นะครับ แล้วก็ตั้งพวงมาลัยตรงนะ ตั้งพวงมาลัยตรง ใส่เลยนะครับ ล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ อ่าเดี๋ยวจะเอาแม่แรงมาขึ้นนะใต้นี้นะครับ สองข้าง อันนี้พอรถลงพื้นแล้วนะครับเนี่ย เอารถลงพื้นนะครับต้องรถต้องอยู่กับพื้นนะครับเดี๋ยวเอาแม่แรงขึ้น พอแม่แรงขึ้นจนมันสุดนะครับให้ล้อมันลอยนะครับให้รถมันลอยจากสามขาเนี่ย ก็ไล่ไขเลยนะครับ ข้างล่างก็จะไขพอประมาณนะเดี๋ยวต้องไปตั้งศูนย์นะครับ อ่าแต่หลักๆเนี่ยปีกนก หูโช้คเนี่ยหูโช้คตัวนี้นะครับ อ่าโช้คนี่ผมจะใส่ท่านี้นะเนี่ย อ่าปลายสปริงอยู่ข้างในนะครับ มันจะเข้ารูปพอดีเลยมันจะเอียงนะเขาทำมาเอียงนะครับเนี่ย เนี่ยตัวโช้คมันจะทำมาเอียงรับกับเบ้าโช้คนะครับนี่เบ้าโช้คก็เอียงเชิดขึ้นมาอย่างนี้นะ นะครับผมก็จะใส่อย่างนี้มันจะใส่ได้พอดีเลยเราไม่ต้องไปยัดเข้านะไม่ต้องไปยัดเข้าเลยมันจะ แค่เคาะเคาะเคาะนี่มันจะไหลเข้าไปเองนะครับ อ่าหูตัวนี้เราก็ต้องตั้งให้ตรงนะอย่าให้บิดนะครับ ถ้าบิดเยอะๆแล้วเราฝืนใส่นะ อ่ามันจะมีปัญหาในภายภาคหน้า นะครับเรายึดตัวนี้ก่อนก็ได้นะยึดตัวเนี้ยยึดตัวเนี้ยเสร็จแต่ยังยังยังไม่ได้ใส่แกนนะถ้ามันถ้ามันเบี้ยวอยู่นะ หาเหล็กยาวๆนะครับเสียบเข้าไปในรูโช้คนะแต่แต่โช้คเนี่ยยังยังไม่ได้ยึดน็อตอย่างนี้นะ ออกมาอยู่ข้างนอกเนี่ย หาเหล็กยาวๆนะครับสมมุติว่า อันนี้บิดมาทางนี้นะบิดมาทางขวา แล้วก็เอาเหล็กยาวๆเสียบเข้าด้านนี้แล้วดึงรั้งเอาไว้นะดึงรั้งเอาไว้ แล้วใช้ค้อนนะครับเนี่ยค้อนเคาะที่สปริงเนี่ย มันจะตึ้งมันจะเด้งเลยนะครับมันจะเด้งนะตัวนี้จะขยับเลยนะ เราไม่ต้องไปงัดไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะครับไอช่วงตอนที่เราใส่แรกๆถ้ามันไม่ตรงไม่ต้องไปฝืนใส่นะครับ เสียบปุ๊บดึงเหล็กเนี่ยเหล็กดึงเงี้ยแล้วก็เอาโชะเอาค้อนเนี่ยเคาะที่สปริงนะครับเคาะปึ้งเนี่ยมันจะเด้งเลย จะเด้งมาทางนี้เลยนะครับแล้วก็กะเอาถ้ามันเลยแล้วก็ อ่าดันเข้าไปแล้วก็เคาะนะครับ เคาะแล้วก็อ่าพอมันตรงแล้วเราใส่แล้วหรือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแล้วก็อ่าร้อยน็อต นะครับ ดันแม่แรงขึ้นแล้วก็ยิงนะครับเดี๋ยวแต่บางคนก็ไม่นะครับก็ยิงเลยแต่ตัวนี้มันหมุนได้อยู่แล้วนะมันให้ตัวได้ นะครับตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะ เนี่ยไล่เก็บงานครับ นี่ ร้อยกิฟล็อกให้เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ไปตั้งศูนย์วันนี้ไม่ทันแล้วเย็นแล้ว <laughs> เหลือแต่ใส่ตัวนี้นะครับนี่เดี๋ยวต้องเอาเครื่องมือมาบีบก่อนหาไม่เจอ เดี๋ยวจะพาไปดูปอกนะครับไอ้บูทปีกนกเนี่ย เนี่ยบูทปีกนก ที่ว่าถอดยากๆนะครับ นี่อันนี้จะเป็นแกนที่ว่าน็อตมันติดนะทำยังไงก็ไม่ออกนะครับ ต้องตัด แล้วก็เวลาเอาบูทออกนะเอาบูทออกจากตัวปีกนกนะครับนี่ ผมก็ใช้ไฟไฟลนนะครับเอาแกนอะเอาแกนกลางมันออกไปก่อนนะไม่ได้เผายางให้จนหมดนะครับแค่ไฟลนตรงกลางให้ ให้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 เหล็กตัวกลางอะเหล็กตัวใหญ่เนี่ย นี่ นี่ครับตอนแรกมันคาอยู่ใช่ไหม มันคาอยู่เงี้ยเราก็ลนเหล็กเนี่ยครับผมก็ลนเหล็กเนี่ยครับให้มันหลุด แค่นั้นแหละ มันจะได้มีพื้นที่นะครับ แล้วทีนี้ ทำไงล่ะ ตอนนี้มันอยู่กับในปีกนกเนาะ นี่ครับหงายปีกนกขึ้นบางคนก็เจียขอบนี่ออกเห็นไหมหรือว่าตีตีปีกนี่ให้เยิน แต่ผมจะไม่ได้ตีงั้นนะครับ เพราะตรงนี้มันจะอ้วนนะ เวลาเราอัดเข้าไปเนี่ย ตรงนี้มันจะเสียบเข้าไปได้ครึ่งนึงเลยนะ เวลาจะอัดแต่ตัวนี้มันจะอ้วนนะตรงเนี้ย บางทีตีตรงนี้เสร็จเนี่ย ตีตรงนี้พับปีกไปหรือว่าเจียปีกแล้วเวลาเราอัดเข้าไปเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยแหละมันจะหนัก ดันเข้าไปเรื่อยๆจนกว่าจะหลุดนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่ได้ไอ้นี่นะ ไม่ได้ตีอย่างนี้เลยนะเห็นไหม แล้วเราก็หงายขึ้นเงี้ยครับ ปีกนกก็จะเป็นง่ามใช่ไหมเราหงายขึ้นแล้วเอาไขควงเนี่ยครับ ไขควงแบนนะครับ ซัดเข้าจิกเข้าไปเลย จิกเข้าไปแล้วซัดไปเลยครับค้อนปอนซัดตั้มตั้มตั้มนี่นี่มัน พอมันพอมันหดอย่างเงี้ยฮะมันจะหลวมนะครับ มันก็วิ่งออกมาเองนะเนี่ยมันวิ่งกระเด็นหลุดออกมาเลยนะครับ นี่ ใครว่ามันเป็นเรื่องยากครับนี่ นี่ครับ เนี่ยเหมือนกันหมดเลยสี่อันผมก็ตีออกหมดเลยนะครับ สี่อันตีออกหมดเลยนะครับ ไม่ยากครับวีโก้รถตู้ก็ผมก็ตีอย่างเงี้ยครับ ตีซัดเอาเลยนะครับค้อนปอนนะครับ วางไม้กับพื้นซัดเลยนะเนี่ย มันวิ่งออกมาเองนะครับถ้ามันหดเนี่ยถ้ามันถ้ามันลองได้ยุบตัวแบบนี้ก็คือปอกมันจะ ปอกมันจะเล็กลงนะเพราะเนื้อตัวนี้หดแล้ว นะครับเนี่ย มันไม่ยากหรอกครับ รถตู้พวกไอ้วีโก้พีรันเนอร์นะคันใหญ่ๆอ่ะบูทใหญ่ๆผมก็ตีอย่างเงี้ยครับ หลุดนะครับมันจะแน่นแค่ตรงนี้เองนะเนี่ยมันแน่นแค่อยู่แค่เนี่ยมันแน่นอยู่แค่แถวนี้เองนะ เนี่ยตรงนี้มันแทบจะไม่แน่นเลยครับเห็นไหมเนี่ยเป็นสนิมเลยนะ เนี่ยแน่นแค่ตรงนี้นะครับเนี่ยครึ่งเดียว มันจะเรียวนะครับยิ่งวีโก้นี้เรายิ่งเห็นเลยนะมันจะเรียวอ้วนแค่ตรงนี้นะครับ นี่ซัดงี้เลยนะครับ ผมก็ทำตาม ที่ควรจะทำเนี่ยครับไม่ได้ นั่นใครเราคิดว่าเราทำแบบไหนแล้วมันออกง่ายๆเราก็ทำการตัดนี่ก็ต้องระวังนะครับถ้าตัดไม่ดี ไม่รู้จัก safety นะครับ อุปกรณ์เสียหายเลยนะ คืองานแบบนี้ต้องใจเย็นนะครับนู่น อนูแหลกนะครับแหลกเก่า นี่พวกจานดิสอะไรปีกนกโช้ค โช้คหน้า ลูกปืนล้อนะครับ อืมเดี๋ยวผ้าเบรกอีกอย่างเลยลืมผ้าเบรก นี่ครับผ้าเบรกยังเต็มๆอยู่เลยนะนี่ ยังเต็มๆอยู่นะครับขัดขัดก็ใช้ได้ครับแต่ถามว่าผมเปลี่ยนจานใหม่ผมจะใช้ผ้าเบรกเดิมไหมล่ะผมไม่ใช้ครับ ผมเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ดีกว่า อันนี้ก็เขาจะเอาไปใช้ก็เรื่องของเขา ส่วนมากอะไรก็คืนหมดนะครับบางทีขนขนไว้อย่างเงี้ย ลูกค้าบอกโอ้ไม่เอาหรอก <laughs> เอาลงเถอะ มันมันหนักไม่รู้จะไปทำอะไรเอาไว้ให้ช่างช่างกิโลขายดีกว่า <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะฮะอู่สุพจน์ออโต้สวิตศูนย์ เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง เจ็ด แปด แปด ถนนรังสิตนครนายกคลองแปดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับผมขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ